สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งสวัสดี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พาพี่น้องมา เอ่อกิน
โอ้
หมึกย่างกุ้งย่างนะครับ
กินหมึกย่างกุ้งย่างค่ะครอบครัวสุขสันต์อีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะครอบครัวสุขสันต์เด้อพี่น้อง พี่อันกินอะไรลูก
อันนั้นไม้แม่อันนี้ไม้
อู้ไหนของพี่อัน อ่ะให้คุณลุงคุณป้าดูหน่อยคุณลุงคุณป้าครับหนูกินกุ้ง แต่ว่าหนูใส่น้ำปลา อ่ะชงนี่ ชงเลย
อ่ะนี่นะครับ
ไข่
ซื้อกุ้งซื้อหมึกมาย่างนะครับ อ่าที่
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ร้านยายจ่อยนะครับวันนี้นะครับ
หลายอย่างครับ
เอาผักบุ้งออกมาใส่เยอะ
ได้ครับผมใส่แค่
ๆอร่อยอร่อยอร่อย
ของผู้ใดว่าเยอะแท้
อ่ะบลาเซียบอ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวน้ำมันยังไม่ร้อนในเตรียมมันเติมน้ำนะ
เออ ถามน้องอันดาอร่อยไหมครับผม
อร่อยไหมครับ
อ๋อ
วันนี้อากาศหนาวนะคะพี่น้อง
ขอจิ้มตัวอยู่นิดนึงใช่ไหม
อยู่บุรีรัมย์หนาวแห้งแห้งพี่น้องคะ น่าจะสิบหกองศาได้
หนาวเบิดมือ
หรือสิบสี่ด้วยซ้ำไปเมื่อเช้านะคะ
หนาวเบิดมือเลยนี่
หนาววัดมือเลยมือนี้ก็เลยหาแนวอุ่นๆเนาะค่ะมา
ไอ้กินไป เอากินมาวะ
นี่ค่ะหาแนวอุ่นๆมากินกัน
กินน้ำ แม
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องอะไร
่ เร็วๆ
กินเลยนะหนึ่ง
วันนี้เมนูวันนี้ก็มีกุ้งมีหมึกนะครับ
หนูกิน
โอ้ยกินเลยค่ะ
ย่าง ตอนเย็นๆนะครับอากาศหนาวๆนะครับ
อากาศหนาวๆจ้า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะใส่ผักนะคะนี่ก็
อืม
ในแนวใส่ขยะ
นี่นี่
อ่ะ
แสบน้ำกันจ้ามาแสบน้ำกันเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้ ต่างประเทศก็มากินน้ำกันเด้อ แสบแสบค่ะ
ปล่อยไปประตูมัดคือ
อ่ะนะครับ มีหมึกย่างกุ้งย่างแล้วก็มี ผลไม้นะครับ
มีไฟ
พี่มี Wi-Fi นั่นนี่ Wi-Fi
มีไวไฟพอ
ตัวนี้เอาไปใส่นี่
ไหน
เนี่ย
อันนั้นไว้ให้พ่อกับแม่
อ่านี่นะครับพี่น้องรูปร่างหน้าตา
อาหารของเราวันนี้
เมนูตอนเย็นนะครับ
น้ำมันยังไม่เดือดเลยเดี๋ยว เนี่ย
รูปร่างหน้าตาเมนูตอนเย็น
ใส่ใครหนึ่งสอง
ไหนแพทย์ยืมมันนั่นเนี่ยยืมมีดนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแม่จ๋าจะทำให้
ลงเล่ได้พี่น้องมันนี่ลงลงทะเล
อยากแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บปะครับ
แซ่บบ่ครับ
อืมแซ่บ
แซ่บเบอร์ทำไง ไหนแซ่บเบอร์ทำไง นี่แซ่บเบอร์
อืม
แซ่บเบอร์ครับอากาศหนาวมาก
น้ำเบิดมือ
หาแนวกินอุ่นๆหาแนวกินอุ่นๆพี่น้อง อากาศหนาวทั้งวันเลย
อ๋อให้นานเนาะ
อ่ะเฟรนช์ฟรายเนี่ยเอาออกก่อนเนาะ
เอาเอาของอันกินเลยออกไปทั้งโต๊ะคุณก็ได้
อ่ะ เฟรนช์ฟรายของเด็กๆครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้นี่ก็ได้
คุยกันหัวเรื่องหัว
อ่ะเอาไว้นี่ก็ได้เอา จะบอกเก๊กะ
เคี้ยวได้ไหมปลาหมึก เคี้ยวไม่ได้
มันไม่อร่อย
นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ อากาศหนาวนะครับไอตัวเล็กผมนี่ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ
เดือดแล้ว
พวกหลานหนาววะ หนาวไหมครับ
หนาวครับ
เออกินกุ้งครับกินกุ้ง
โอ้ แม่แกบ่ท่านพี่น้องเอ้ย แม่แกบ่ท่าน หักหัวกินดิบเลย
กุ้งมันสุกบ่ล่ะ
สุก
เออ
กุ้งสุกอยู่แต่คนน่ะหิวเพราะว่าปลาหมึกยำบ่ได้พี่น้องบ่มีแขว ว้าย เสียงไหม
กุ้ง
แซ่บแห้งพี่น้องคะ มักแห้ง อร่อยไหมครับ
มีเนื้อแล้วมันเยี่ยม
แม่นเอามาผสมน้ำหน่อย
อืม
เนื้อเจมเนาะ
หนวดแบบนี้
ตักออกไปกินเลยสุกไปเอาไปลวกอ่ะ
ๆสุกแล้วมันเดือดแล้วมันก็เลยควันไฟออกลง
ไปลวกเอาไป ก่อนเลย
มาน้ำพริกคือเป็นตะยานแต่พริกพริกไหม
โอ้เจอพริกก็กลัว
แม่น
ไม่กินเลย
อ๋อเพลงมันยังไงก็ได้
นะ เลขของพี่
เริ่มเริ่มเริ่ม
กินข้าวกับหยังแน่เนาะพี่น้องเอ้ย
เริ่มเสียงเริ่มขึ้นเรื่อยๆ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
แขวมีบ่ล่ะบักหลา
อืม
มีฟันหรือเปล่าครับ
ปลาหมึกปลาหมึกกินบ่ได้
หืม
กินได้แต่กุ้งปลาหมึกกินบ่ได้
อ่า
ปาดให้สิ้นน้อยก็กินบ่ได้คือเก่ายำบ่เข้า บ่มีแขว อ่ะ มาเด้อมาแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่งรอๆหน่อยดิ
โอ้ยไปทั้งคนไปทั้ง
ตักไปหมดเลยตักไปหมดเลยนี่กุ้งสุกยังสุกยัง
คนนี้น้องของน้อง มันก็ไปกินกับแพ้
อ่ะสองมือสองตีนไปเลยบัดนี้แซ่บหลาย
เอา เอาเลยเอาเลย
อ่ะกินกิน
อร่อยมากนะครับพี่น้องนี่
มามา
กินไม่พูดไม่จาเลยครับ
แซ่บแห้งกินบ่เว้ากับไผเลย มักแห้งค่ะถ้าเป็นกุ้ง เออ ถ้าเป็นกุ้งมักแห้งพี่น้อง กินกุ้งนี่กินผู้เดียวนี่เมดบักหลายเลยล่ะนี่
บ่กินบ่เปลือกกุ้ง
เปลือกกุ้งกินไหม <laughs> เอาไว้ให้พ่อเนาะ <laughs> เปลือกกุ้งเอาไว้ให้พ่อ
คน
พ่อชอบกินเปลือกกุ้ง
คนใดเขียวดำคนนั้นก็กินเปลือกกุ้งอย่าง
ไม่กินดีเหรอพ่อ
เจ้าน้ำปลาบอก
มีน้ำปลารสดีไปก่อน
หม้อกำลังเดือดเลยนะครับนี่
บุบบุบบุบเลย
เอาไปต่อลงอีก
เอาใครใส่อีกวะ
เอาน้ำใส่อีกบ่
บอ
อืมครับ
ดูฟองอยู่เลย
ผักบุ้งอร่อย พ่ออาบน้ำก่อนบ่
ไข่แตก
ครับมีเมนูกุ้งหมึกนะครับมา รับประทานกันตอนเย็นนะครับวันนี้นะครับ
โอมอยู่ไข่แตกเลย
อากาศหนาวๆนะครับมาปิ้งย่างกันนะครับ
อากาศหนาวๆจ้ะ แซ่บน้ำกันพี่น้อง อร่อยไหม
อร่อย
น้ำจะสองหัวคำเลยเหรอ
อืม
ยายจ่อยซักแห้งอันนี้ยายจ่อยวันนี้
หืม
ซักแห้งวันนี้
แห้งๆไง
อาบน้ำไง
อร่อยไหม
อร่อย ครับ
นะ
มีเขียวอยู่บ่
สำหรับคลิปนี้แล้วครับปิดคลิปปิดคลิปให้พ่อกันเร็ว
อ่ะปิดคลิปให้พ่อก่อน
อ่ะเร็ว
สำหรับคลิปนี้
บอกดัง
กดติดตามกด แชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คลิปตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เอ
นี่
อ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ